กล้องของคุณธนภัทรนะคะ ที่ส่งมาเคลม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรีเซ็ตนะคะ ตัวกล้องจะเป็นรหัสนี้นะคะ
กิจกรรมเนี่ย
แจ้งว่าไม่ขึ้น Wi-Fi นะคะ
จะเริ่มตอนไหน
AirCard ช่องเสียบ AirCard ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวรอตัวกล้องหมุนแป๊บนึง
มันจะเริ่มตอน 5:40
โอเค มาดูกันที่ขั้นตอนการเชื่อมต่อนะคะ กดบวกนะคะ เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกกล้อง Wi-Fi นะคะ เลือกจับคู่แบบ AP Hotspot กดตกลงนะคะ เสร็จแล้วเข้าตั้งค่า Wi-Fi เลือก Wi-Fi ที่เป็นคำว่า Care นำหน้านะคะ นี่นะคะ Care AP คือ Wi-Fi ของกล้องนะคะ เสร็จแล้วกลับไปที่แอปนะคะ กดกำหนด Wi-Fi นะคะ เสร็จแล้วเลือก Wi-Fi ที่เป็นของ AirCard นะคะ จะขึ้นต้นด้วย UFI นะคะ Password ถ้าเป็นค่าตั้งต้นจะเป็นเลข 18 ตัว แล้วรอการเชื่อมต่อสักครู่นะคะ
Okay.
ได้แล้วนะคะ กดต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะคือกล้องที่เรา set up เมื่อกี้นะ ก็นี่นะคะ หมุนกล้องนิดนึงภาพมันเป็นขาวดำ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างมืดนะคะ โอเค เป็นสีแล้ว นี่นะคะ กล้องใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนนี้ ตัว Air Card ก็ช่องเสียบ Air Card ก็ทำงานได้ปกติเหมือนกัน ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ลองเช็คที่ซิมอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานนะคะ ทางร้านใช้ซิม test ของ True นะคะ เน็ต 15 เมกะบิต เดี๋ยวทางร้านต้องส่งเป็นตัวนี้กลับคืนนะคะ เพราะว่าสินค้าใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวลอง test ลำโพง โอเค เสียงไมโครโฟนใช้ได้นะคะ ลอง test ลำโพง ฮัลโหล โอเค ใช้ได้ทั้งส่งและรับนะคะ